ไม่ได้เกิดขึ้นทันที มันมีจังหวะของมัน และถ้าเรารู้เท่าทันตั้งแต่ต้น เราก็สามารถวางมันลงได้ ก่อนที่มันจะพาให้เกิดเรื่องเสียหาย แก้วจำคำสอนนั้นได้ขึ้นใจ เท่าที่เขาเข้าใจในวัยเด็กคือ เมื่อความรู้สึกด้านลบถาขึ้นมา เขาต้องหยุดดูมัน หายใจเบาๆสักช่วงหนึ่ง แล้วค่อยตอบสนอง เขาทดลองทำแบบนี้ทุกครั้ง และผลที่ได้ทำให้เขาประหลาดใจ เพราะยิ่งเขารู้ทันมากเท่าไหร่ ความโกรธก็ยิ่งจางหายไปเร็วยิ่งขึ้น เช้าวันหนึ่งระหว่างเดินไปทุ่งนา แก้วได้พบกับเพื่อนกลุ่มเดิมที่ชอบแกล้งเขา พวกเขาตะโกนเรียกชื่อแก้วด้วยน้ำเสียงล้อเลียน แก้วหยุดยืนเฉย ยิ้มตอบตามปกติ เด็กคนหนึ่งเดินเข้ามาแหย่ควายของแก้วจนมันสะดุ้ง แต่แก้วยังใช้มือแตะไหล่เพื่อนเบาๆและพูดว่า เดี๋ยวมันตกใจ แล้วมันจะหนี ทำไมไม่ช่วยกันดูมันดีๆล่ะ คำพูดของแก้วไม่มีความโกรธแม้แต่น้อย ทำให้เพื่อนคนนั้นชะงักไปช่วงหนึ่ง แต่ถึงอย่างนั้นกลุ่มเพื่อนก็ยังไม่เลิกแกล้งเขาง่ายๆ ต่อให้เป็นแบบนี้ทุกวัน